สวัสดีครับทุกคนค่ำคืนนี้ครับวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับศุกร์ 23 เมษายน 2564 คืนนี้มีฟุตบอลอยู่เยอะเลยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 คู่สำคัญนะครับอาร์เซนอลเจอกับเอเวอร์ตันตอนตี 2นะมี 1 คู่นะครับพรีเมียร์ลีกคืนนี้ รวมไปถึงเกมบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยครับเอาส์บวกกับโคโลนตอนตี 1:30นะครับลีกเอิงฝรั่งเศสก็มีนะครับมาร์เซย์ไปเยือนแรงนะฮะแล้วก็มีฟุตบอลฮอลแลนด์นะครับฟุตบอลฮอลแลนด์ฟุตบอล ลีกรองของสเปนนะครับแล้วก็ ลีกรองลีกในประเทศเล็กๆนะประเทศอื่นๆก็มีให้ได้ลุ้นให้ทำการแข่งขันกันเหมือนเดิมนะครับ จริงๆเนี่ยหลายๆท่านอาจจะชอบด้วยนะครับเพื่อนๆที่ติดตามฟุตบอลยุโรปนี่บางทีลีกใหญ่อาจจะไม่แตะนะอาจจะมาชอบลีกรองๆนะซึ่งคืนนี้ก็มีฟุตบอลลีกรองให้ได้ติดตามเยอะเลยนะครับ สำหรับคู่ทีเด็ดบวก10นะครับแน่นอนนะผมก็คงจะต้องมาอยู่ที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันแล้วกันนะครับอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันตอนตี 2นะครับแฮนดิแคปคู่นี้เปิดออกมานะครับมี3 rate ด้วยกันอาร์เซนอลต่อปอนะครับต่อเสมอควบครึ่ง ต่อครึ่งลูกบังคับชนะและต่อครึ่งควบลูกนะครับ ต้องลุ้นเม็ดที่2ถ้าจะได้เฮเต็มๆนะครับนี่คือแฮนดิแคปที่เปิดออกมาสำหรับ3 rate ที่อาร์เซนอลเหนือกว่าเอเวอร์ตันในเกมคืนนี้นะฮะ ทีนี้ดู rate จ่ายกันหน่อย อย่าง rate ที่อาร์เซนอลต่อปอเนี่ยนะครับจ่ายฝั่งอาร์เซนอลอยู่ที่ 0.88 นะครับแต่จ่ายฝั่งเอเวอร์ตันลบ 0.93 ตัวแดงนะครับแหมมันช่างยั่วเหลือเกินนะครับยั่วให้อยากจะเชียร์เอเวอร์ตันนะครับเพราะว่าจ่ายดีจ่ายเต็มด้วยนะครับ ส่วนมุมที่อาร์เซนอลต่ออยู่ครึ่งลูกคือบังคับชนะเนี่ยนะครับอันนี้จ่ายดีนะครับจ่ายลบ 0.84 ตัวแดงนะครับก็คือชนะ 1 ประตูได้เฮเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็มุมที่อาร์เซนอลต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับก็ได้เฮเต็มๆเหมือนกันนะครับจ่ายอยู่ที่ลบ 0.65 ตัวแดงนะครับ ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันจ่ายที่ 0.60 นะฮะ ทีนี้มาดูตรงที่ยิงมากยิงน้อยกันหน่อยแล้วกันนะสกอร์รวมกันสูงต่ำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีตั้งแต่2ลูกครึ่ง2ลูกควบ2ลูกครึ่งและก็2ลูกครึ่งควบ3นะครับไล่เรียงเลเวลไล่เรียงลำดับไปเลยนะก็ต้องลุ้นลูกที่3อ่ะนะครับถ้าจะเชียร์ยิงเยอะนะครับส่วนความแตกต่างก็คือเรื่องของ rate การจ่ายนะมันก็จะไม่เท่ากันฮะดูตรงนี้มันไม่เท่ากัน แล้วก็ถ้าเชียร์เต็มเกมนะครับเชียร์อาร์เซนอลชนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 2.17 เชียร์เอเวอร์ตันชนะจ่ายที่ 3.35 แล้วก็ถ้าเชียร์เสมอจ่าย 3.20 ส่วนเชียร์ผลการแข่งขันนะครับจบเลขคี่จ่าย 0.91 จบเลขคู่จ่ายลบ 0.99 ตัวแดงครับ นี่คือเต็มเวลานะครับเต็มเกม 90 นาทีแต่ทีนี้มันก็จะมี 45 นาทีก็คือครึ่งแรกด้วยครึ่งแรกก็มี rate ที่อาร์เซนอลต่อปอนะครับจ่ายดีด้วยครับจ่ายลบ 0.78 ตัวแดงครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยจ่าย 0.70 แล้วก็ ราคาเสมอเลยนะครับจ่ายฝั่งอาร์เซนอลอยู่ที่ 0.56 ส่วนจ่ายฝั่งเอเวอร์ตันอยู่ที่ลบ 0.64 ตัวแดงครับ2 rate นะครับสำหรับครึ่งแรกนะครับ ส่วนสกอร์ยิงมากยิงน้อยสกอร์สูงต่ำในครึ่งแรกก็มี1ลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกมีอยู่2 rate นะครับให้เลือกได้เชียร์กันส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเชียร์ครึ่งแรกนะครับเชียร์อาร์เซนอลเนี่ยจ่าย 2.60 ถ้าเชียร์เอเวอร์ตันจ่าย 4.20 ส่วนเชียร์เสมอจ่าย 2.08 นะครับนี่คือ rate ที่เปิดออกมานะแฮนดิแคปคู่นี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเช็คฟอร์มนิดนึง อาร์เซนอลเกมล่าสุดเสมอฟูลแลม 1-1 นะครับก็แม่ถือว่าเป็นการเสมอที่ ก็น่าเสียดายนะเพราะว่า มาพลาดด้วยนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับพลาดเสียแต้มเพราะฟูลแลมก็เป็นทีมท้ายตารางนะครับ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปในเกมลีกล่าสุดชนะเชฟฟิลด์ 3-0 ในเกมเยือนแล้วก็ในยูโรปาลีกด้วยนะครับที่ชนะสลาเวียปรากมานะแต่ภาพรวม5เกมหลังสุดในทุกรายการของอาร์เซนอลเนี่ยชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1นะครับ ทีนี้นะครับมาดูของเอเวอร์ตันหน่อย เอเวอร์ตันเนี่ย5เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะในทุกรายการนะครับ แพ้ไป2แล้วก็ เสมอ3แล้ว3เกม ที่เสมอก็คือเป็นการเสมอ3เกม ล่าสุดด้วยนะครับในลีกหมดเลยนะครับเสมอพาเลซเสมอไบรตันแล้วก็ล่าสุดเสมอกับสเปอร์มานะครับ แต่การเจอกันของคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับใน ครึ่งฤดูกาลแรกที่เจอกันมาบ้านของเอเวอร์ตันเป็นเอเวอร์ตันที่เฉือนชนะอาร์เซนอลได้ 2-1 นะครับแล้วก็ถ้าเล่นที่บ้านของอาร์เซนอลก็จะเป็นอาร์เซนอลที่ชนะ นะครับในเกมล่าสุด 3-2 นะครับนี่ฮะคือถ้าเล่นบ้านอาร์เซนอลอาร์เซนอลมักทำได้ดีเหมือนบ้านใครบ้านมันนะครับคู่นี้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวดู ตารางคะแนนหน่อยนะครับ ติดกันนะเนี่ยนะครับเอเวอร์ตัน31นัดมี49แต้มอาร์เซนอล32นัดมี46แต้มถ้าอาร์เซนอลอยากจะจบอันดับที่ สูงกว่านี้นะเกมนี้ก็ต้องชนะนะครับเพื่อจะอย่างน้อยก็มีแต้มไปเท่าเอเวอร์ตันก่อนนะแม้ว่าจะแข่งมากกว่าก็ตามนะครับ ทีนี้ครับจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาผมยังมองว่า ด้วยฟอร์มด้วย ปัจจัยอะไรหลายๆอย่างผมเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะไม่แพ้นะครับแล้วดีพอที่จะเฉือนชนะเอเวอร์ตันได้ด้วยเพราะฉะนั้นครับทีเด็ดบวก10สำหรับค่ำคืนวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้ให้เลือกเชียร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลดีพอจะเฉือนชนะเอเวอร์ตันครับ อย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ